ช้าพรุ่งนี้นี่ NBA แข่ง 6 เกมนะครับถ่ายทอดสดอยู่ 2 เกมเลย ก็เอาคู่สุดท้ายนี่แหละครับ ตอน 10โมง10 นาทีครับ Utah Jazz ไปเยือน Phoenix Suns มา preview ก่อน แจ๊สนั้นชนะ 12 แพ้ 37 นะครับ แล้วสู้แต้มต่อได้มา 26 เสีย 23 ส่วนซันนั้นชนะ 25 แพ้ 25 สู้แต้มต่อได้มา 17 เสียไป 32 แล้วก็เจ๊า 1 แจ๊สนี่ผลงานจริงแพ้มา 12 ใน 15 หนนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อพฤหัสนี่พลิกล็อกเปิดบ้านเชือดวอริเออร์ได้ครับ 131 ต่อ 128 ก็ทำให้ 6 เกมหลังกินแต้มมาได้ 4 เลย จอร์แดนคลาร์กสันนัดที่แล้วทำถึง 31 แต้ม แต่เช้าที่จะถึงนี้ทีมให้พักนะครับ ร่วมกับคอลินเซ็กตันการ์ดอีกคนหนึ่ง ก็จะเหลืออย่างเคยองเต้จอร์นเนี่ยแหละครับ เป็นตัวดาวรุ่งที่จะต้องทำผลงาน เกมที่แล้วนี่พวกเขา comeback กลับมาได้เพราะไประเบิด 44 แต้มใน quarter ที่ 4 ส่วน Phoenix Suns เนี่ยแพ้แล้วก็เจ๊งแต้มมา 4 จาก 5 หนหลังนะครับ เพิ่งจะออกไปให้กับทันเดอร์ถล่ม 140 ต่อ 109 เมื่อวันพฤหัสเหมือนกัน มีอยู่บวก 13 ในมือยังไม่พอเลย ทั้งที่บรัดลีย์บิลก็ลงเดวินบูเกอร์ก็ลงนะครับ พวกเขาเนี่ยยิงลง 47% ก็แค่พอใช้ มาพังในครึ่งหลังนะครับ โดนทางทันเดอร์นั้นต้อน 79-46 พ้นจากตรงนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวซันต้องไปเจอนักเก็ตกริซลี่ร็อกเก็ตสเปอร์ทีมโหดๆทั้งนั้นนะครับ คู่นี้เจอกันมา 3 นัด ก็ปรากฏว่าแจ๊สแพ้ซันทั้ง 3 นัดเลย แต่ฟอร์มล่าสุดในแจ๊สโอเคนะ ชนะ 2 ใน 3 หน ส่วนซันนั้นแพ้มา 3 เกมรวด ตัวสภาพผู้เล่นของแจ๊สเนี่ยเป็นอย่างที่บอกเอาไว้ตำแหน่งการจะเสียเปรียบ แต่ซันเนี่ยป้องกันห่วยนะครับ มันก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้สกอร์มันไม่ขาดก็เป็นไปได้ โดยเฉพาะไอ้การ rebound ของทีมนั้นเป็นจุดเปราะเลย แล้วแจ๊สยังมีลารีมัคคาเนนช่วยประคอง ปีนี้ Phoenix Suns เป็นทีมที่สู้แต้มต่อได้ห่วยสุดในลีกนะครับ การที่พวกเขาจะเป็นต่อทาง Utah Jazz ถึง 9 คะแนนผมว่ามันก็โอเวอร์ไปหน่อย ก็เลยชอบทาง Utah Jazz บาร์รอง ส่วนคู่อื่นนะครับ ตอน 7:30 ถ่ายทอดสดคู่แรก ก็จะเป็นซิกเซอร์ไปเยือนพิสตันที่ผ่านมาในซิกเซอร์ชนะ 20 เกม กินแต้มแค่ 19 นะครับ พิสตันชนะ 25 นัด กินแต้มมา 26 หน ฟอร์มซิกเซอร์เนี่ยมีเป๋ๆเหมือนกันนะครับ แพ้มา 3 ใน 4 หน โดยวันพฤหัสเนี่ยเพิ่งจะโดน Miami Heat เล่นงานไป 108-101 แต่ 8 เกมเนี่ยก็ยังกินแต้มมาได้ถึง 6 หนนะครับในช่วงที่ผ่านมาทาริสแม็กซี่ เคลลี่อูเบรก็เป็นตัวหลักในการทำแต้มส่วนพอลจอร์จเนี่ยแกลงก็จริงแต่ผลงานแกมาให้หายนะครับนัดที่แล้วในชุดไม่แม่นแค่ 38% แค่นั้นเอง ส่วนพิสตันนี่ก็คล้ายกันแพ้มา 5 จาก 7 หนนะครับเพิ่งจะโดนแคฟเชือด 118-115 เมื่อวันพฤหัสแต่ก็ยังกินแต้มที่ 3.5 นะทรงมันเกือบจะต่อเวลาอยู่แล้วนะครับไปโดนเดอร์สกาเลนเผด็จศึกในช่วงวินาทีท้าย 9 เกมหลังในสู้แต้มต่อได้ 5 เสีย 4 นัดที่แล้วเนี่ยถือว่าทีมนั้นชูตไม่ค่อยแม่นนะครับลงเพียงแค่ 39% แค่นั้นเอง แล้วพวกเขายังต้องมาลุ้นเสาหลักของทีมเคคคันนิงแฮมนะครับซึ่งตอนนี้มีอาการปวดข้อเท้าขวา ส่วนซิกเซอร์เนี่ยตัวครบเลยนะ ทั้งโจเอมบีจะเล่นได้พอจอร์จจะลงแม็กซี่ก็อยู่ แต่ปรากฏว่าแฮนดิแคปเนี่ยมันมีเพียงแค่ซิกเซอร์ต่อ 3.5 นะครับ เพราะฉะนั้นในแปลความหมายผมก็มองว่าพิสตันน่าจะมีคันนิงแฮมลงสู้ได้นะครับ แล้วพิสตันเนี่ยแม้ว่าจะฟอร์มดู drop ลงมา แต่อย่างน้อยๆมีเกมป้องกันนะ แล้วก็มีความคงเส้นคงวา เจอกันมา 2 นัดผลัดกันชนะด้วย ก็เลยชอบบาสรองอีกครั้งหนึ่งสำหรับพิสตันที่บวก 3.5 นะครับ คู่7โมงครึ่ง Miami Heat ไปเยือน Brooklyn Nets ฮีทนั้นชนะ 25 นัด แต่กินแต้มแค่ 21 บรุกลินเนี่ยชนะแค่ 17 แต่กินแต้มได้ถึง 26 นะครับ โดยฟอร์มของ Miami Heat ชนะมา 4 ใน 6 หน ขณะที่บรุกลินนั้นแพ้มา 13 จาก 17 หน หลายอย่างมาดูเป็นจาไมอามี่เจอกันมา 2 นัดไมอามี่ชนะทั้งหมด แล้วก็กดบรุกลินให้ไม่เกิน100นะครับ แล้วบรุกลินเล่นในบ้านเนี่ยแพ้มา 12 จาก 13 เกม แต่ไมอามี่เองเนี่ยเวลาสู้แต้มต่อก็ไม่ถึงว่าดี 18 หนเนี่ยพวกเขาเจ๊งไป 12 เลยนะครับ แล้วบรุกลินเองตอนนี้ผ่านเส้นตายในการเทรดมาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าพวกเขาเองน่าที่จะมีสมาธิในการที่จะพยายามทำเพื่อตัวเองอย่างเต็มที่ พวกเขาเองเคยชนะมา 3 เกมรวดด้วยนะครับ ก่อนจะมาสะดุดแพ้ให้กับทางวอชิงตันเมื่อวันพฤหัส ก็เลยคิดว่าเนตส์เนี่ยก็เป็นบาสรองอีกคู่หนึ่งที่ชอบนะครับที่บวก 6.5 นั่นก็คือความคิดเห็นของ NBA เช้าพรุ่งนี้เอามาฝากให้กับสมาชิกในกลุ่มไทซอน VIP ครับ